กราบสวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะ เรามีอาหารทะเลแห้งสดๆ ใหม่ๆ มาจำหน่ายนะคะ ในภาพคือแพ็คละ 100 บาทนะคะ ราคาส่ง 69 บาทนะขั้นต่ำ 30 แพ็คขึ้นไปนะคะ 69 บาททุกรายการลูกค้าสามารถเลือกคะกันได้นะคะ ดูตามวิดีโอเลยนะคะว่าสินค้ามีอะไรบ้างมีชื่อแล้วก็ปริมาณบอกนะคะนี่สามารถเลือกคะรายการได้ทุกอย่างเลยค่ะ 30 แพ็คขึ้นไปส่ง 69 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนจัดส่งให้ฟรีนะคะ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แพ็คให้ตามออเดอร์สดๆ ใหม่ๆนะคะ รูปที่เห็นในวิดีโอนี้ก็คือเป็นรูปสินค้าจริงๆ ที่แม่ค้าแพ็คส่งให้กับลูกค้านะคะนี่ค่ะสินค้ามีมากกว่า 20 รายการนะคะ ตามวิดีโอนี้เลยนะคะ สินค้าตรงปกนะคะ ไม่มีเหม็นเหินขึ้นราแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราจะแพ็คตามออเดอร์นะคะ ส่งทั่วประเทศจัดส่งโดยบริษัทเอกชนนะคะ สดใหม่สะอาดไว้ใจร้านเก๋ไก๋อาหารทะเลแห้งนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0887353720 ได้เลย ทางร้านจัดส่งทุกวันทั่วประเทศเลยนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ มีหน้าร้านอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ จัดส่งโดยบริษัทเอกชนนะคะ 1-2 วันได้รับสินค้าเลยค่ะ สดใหม่สะอาดแน่นอนค่ะ